สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาจะมาสอนทำพื้นที่โลกเนี่ยว่างเปล่านะคะ ทุกคนหรือว่าพื้นที่กว้างนั่นเองนะคะ ทุกคนก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้องุ่นด้วยนะคะ ทุกคนที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนอันดับแรกทุกคนกดเข้าไปตรงที่สร้างโลกนั่นเองนะคะ ทุกคน กดเข้าไปตรงที่สร้างโลก <coughs> ให้ทุกคนกดปรับถ้าไม่มีชีวิตนะทุกคน โอเคแล้วก็ กดลงมาข้างล่างทุกคนกดเปิดเปิดพื้นที่กว้างก่อนนะทุกคน <coughs> ขอโทษที่เสียงแหบนะทุกคน โอเคนะคะให้ทุกคนกดเปิดตรงนี้นะทุกคน แล้วก็กดปิดสองตัวนี้ทุกคนเดี๋ยววงไว้ให้ โอเค เสร็จแล้วให้ทุกคนกดสร้างโลกได้เลย <coughs> โอเคค่ะทุกคนได้แล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคน ต้องขอโทษจริง ๆนะคะ ที่เขาเอาตัดต่อออกไม่ได้ขอโทษมากๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าเขาพูดอะไรผิดไปก็อภัยให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจิ้วบ๊ายบาย